จะเป็นอย่างไรเมื่อกลุ่มอาชญากรใจเหี้ยมที่ได้รับว่าจ้างให้จัดการลูกสาวมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลต้องเจอคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อเมื่อสามนักสู้ฝีมือฉกาจได้ยื่นมือเข้ามาช่วยปกป้องเธอสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปั๊ก สตูดิโอ และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Triple Threat สองพันสิบเก้า สามโหดมหากาฬเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกันได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่เถียวเซียวเซียนทายาทเศรษฐีในจีนเธอนั้นเป็นคนร่ำรวยมากเนื่องจากพ่อของเธอนั้นได้ตายไปเลยทำให้เธอเป็นคนเดียวที่ได้รับสมบัติทั้งหมดมาซึ่งเธอนั้นก็ได้บริจาคเงินให้กับหน่วยปราบปรามอาชญากรรมที่เมืองมหาจายาซึ่งมันก็คือบ้านเกิดของพ่อเธอนะครับและในตอนนี้เดวโลก็ได้มาจ้างทหารนายหนึ่งเพื่อให้มาช่วยนำทางไปที่หมู่บ้านที่ชาวอินโดอยู่กันซึ่งทหารทั้งสองเนี่ยก็คือพายุและหลงเฟยนะครับและเดวโลนั้นก็ยังมีลูกน้องเขาที่มีชื่อว่ามุกโจอี้สไตเนอร์และก็ดอมก่อนที่ทั้งหมดนั้นจะได้บุกเข้าไปที่หมู่บ้านของชาวอินโดโดยมีพายุเป็นคนนำทางเข้าไปและทุกคนนั้นก็ช่วยกันจัดการพวกที่เฝ้าอยู่รอบหมู่บ้านทั้งหมดทิ้งส่วนทางด้านเดวโลเนี่ยมันก็ได้สั่งให้ทุกคนกราดยิงไปใส่หมู่บ้านทันทีและในระหว่างที่กราดยิงคนในหมู่บ้านไปเรื่อยๆนั้นกระสุนที่ยิงไปนั้นมันก็พลาดไปโดนเสาที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็คือภรรยาของจาคะนะครับซึ่งจาคะที่ต้องเห็นภรรยาของตัวเองตายไปในอ้อมกอดของเขามันก็ทำให้เขาแค้นพวกนั้นเป็นอย่างมากก่อนที่เขาจะรีบจับปืนและไปจัดการกับพวกนั้นแต่ทว่าในตอนนั้นพวกมันเนี่ยก็ได้เข้ามากราดยิงคนในหมู่บ้านตายทั้งหมดนะครับก่อนที่จาคะจะได้เข้าไปเจอกับพายุจนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้เข้าไปต่อสู้กันและระหว่างการต่อสู้นั้นเราก็จะเห็นว่าจาคะเนี่ยก็มีศิลปะป้องกันตัวไม่น้อยเลยนะครับแต่ด้านพายุเองเขาก็มีศิลปะการต่อสู้ที่ดีมากเหมือนกันเรียกได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยมีฝีมือใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วพายุก็สามารถจัดการกับจาคะจนสลบไปได้ส่วนทางด้านพวกเดโวโลตอนนี้มันก็ได้เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งคนที่พวกเขาจะเข้าไปช่วยนั้นก็มีชื่อว่าคอลินส่วนทางด้านพายุเองเนี่ยเขาก็จะช่วยเด็กและผู้หญิงออกไปเหมือนกันนะครับแต่เดโวโลก็ห้ามไว้แต่สุดท้ายแล้วพายุก็ยอมและเมื่อคอลินขึ้นมาได้เขาก็รีบเข้าไปจัดการคนที่จับตัวเขามาขังไว้ก่อนที่คอลินจะสั่งให้ลูกน้องที่เข้ามาช่วยเขาจัดการเผาหมู่บ้านนี้ทิ้งทันทีก่อนที่พวกเขานั้นจะรีบออกไปโดยไม่คิดว่ามันจะมีคนมีชีวิตรอดอยู่นะครับซึ่งคนที่รอดชีวิตนั้นก็คือจาคะนะครับและหัวหน้าทีมจริงๆของคนที่บุกเข้ามาช่วยนั้นก็มีชื่อว่าคอรินตัดไปด้านจาคะหลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมาเขาก็ได้เห็นสภาพหมู่บ้านของเขาที่ถูกเผาทิ้งไปแถมตัวเขาเองนั้นยังได้เสียภรรยาสุดที่รักไปด้วยมันจึงทำให้จาคะโกรธพวกนั้นเป็นอย่างมากและจะตามไล่ล่าพวกมันก่อนที่เขานั้นจะทำการจัดเก็บศพทั้งหมดในหมู่บ้านเช้าวันต่อมาซูเฟิงก็ได้เห็นข่าวที่บอกว่าเซียนเธอได้บริจาคเงินเพื่อปราบปรามอาชญากรรมซึ่งมันก็ทำให้ซูเฟิงหญิงที่มีอำนาจในมหาจายาเนี่ยไม่พอใจเธอนะครับเลยอยากกำจัดเซียนทิ้งเธอจึงได้โทรไปหาผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขานั้นก็น่าจะเป็นคนที่ส่งคนไปพาตัวคอลินออกมาก่อนที่ซูเฟิงจะได้ให้เขาจัดการเซียนทิ้งทันที ตัดไปด้านจาขาเขาก็ได้ส่งคนไปตามหาพายุและหลงเฟย ซึ่งพวกเขาก็ไปเจอกันที่บ่อนพอดีนะครับพอทั้งสองนั้นไปต่อยมวย และในตอนนี้คู่ที่ชกกันอยู่นั้นก็คือพายุและชายร่างบิ๊กอีกคนหนึ่ง และในทันทีที่จาขาเห็นหน้าของพายุ มันก็ทำให้เขาเนี่ยโกรธเป็นอย่างมาก และพอถึงเวลาเริ่มชกด้านพายุเนี่ยก็เริ่มเปิดก่อนเลยนะครับ และถึงแม้ว่าเขาจะตัวเล็กกว่า แต่พายุเองเนี่ยก็ใส่ไม่ยั้ง และถึงแม้ว่าตัวเขาจะโดนจับทุ่มหลายครั้ง แต่ทว่าเขานั้นก็สามารถจัดการกับคู่แข่งจนสลบลงไปได้ ซึ่งมันก็ไม่แปลกเลยนะครับเพราะพายุนั้นเป็นถึงทหารรับจ้าง ส่วนทางด้านจาคาในตอนนี้เขาก็ได้ไปขอเจ้ามือที่เสียเพื่อให้เขานั้นได้ลงต่อย และคู่แข่งของจาคาในครั้งนี้นั้นก็คือหลงเฟยนะครับ และการขึ้นชกในครั้งนี้ด้านจาคาเนี่ยก็มาพร้อมความแค้น ก่อนที่ตัวเขานั้นจะเข้าไปใส่หลงเฟยแบบไม่ยั้งมือ ก่อนที่จาคาจะบอกว่าหลงเฟยนั้นได้พรากเมียไปจากเขา และก็ดูเหมือนว่าศิลปะการต่อสู้ของจาคาเนี่ยก็เก่งเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แต่ด้วยความที่เขาได้รับบาดเจ็บมากพอสมควรในตอนนั้น มันก็ทำให้เขาถูกหลงเฟยจัดการลงไปได้นะครับ และเมื่อการแข่งจบลงหลงเฟยนั้นก็คิดว่าจาคาเนี่ยต้องเป็นพวกที่มาจากหมู่บ้านนั้นแน่นอน จึงทำให้ทั้งคู่นั้นพาจาคากลับมาบ้านด้วยกัน ซึ่งด้านพายุเนี่ยเขาก็ทำข้าวผัดมาให้กิน และยังทำแผลกับจาคาอีกด้วย ก่อนที่พายุจะได้บอกจาคาไปว่าเรามีเรื่องต้องคุยกัน ซึ่งเรื่องที่ว่าเนี่ยมันก็คือเรื่องที่หมู่บ้านนั้น ซึ่งด้านพายุเนี่ยก็บอกจาคาไปว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดหรอกนะ เพราะพวกเขาทั้งสองนั้นได้รับแจ้งมาว่ากำลังปฏิบัติภารกิจเพื่อมนุษยชาติ ซึ่งพวกเขาทั้งสองนั้นก็โดนพวกเดวโลหลอกเหมือนกัน และยังโดนพวกนั้นจับมัดและขังไว้อีกด้วย แต่พวกเขาก็สามารถหนีออกมาได้ และยังได้ช่วยเด็กและคนที่โดนจับกับพวกเขาออกมาด้วย ก่อนที่พวกมันจะระเบิดและเผาที่นั่นทิ้ง และในตอนนี้พวกเขาบุกเข้าไปในค่ายนั้น เขาก็ไม่ได้ยิงปืนเลยสักนัด แต่แค่ถือปืนขู่เท่านั้น และพวกเขาก็แค่ไปนำทางพวกนั้น ซึ่งมันก็ทำให้ตอนนี้ทั้งสามคนเนี่ยมีเป้าหมายคนเดียวกันนะครับ ซึ่งนั่นก็คือพวกเดวโลและคอลิน ซึ่งมันก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าจาคานั้นก็เป็นทหารรับจ้างที่ถูกจ้างไปเฝ้าที่นั่นเหมือนกัน และในตอนนี้ทั้งสามคนเนี่ยก็ได้ร่วมมือกันนะครับ ก่อนที่จาคาจะลินเหล้าให้กับพายุและหลงเฟยเพื่อมิตรภาพอีกด้วย เช้าวันต่อมาเซียนก็ได้ไปสัมภาษณ์เรื่องที่เธอนั้นจะบริจาคเงิน ซึ่งนี่มันก็เสี่ยงและอันตรายสำหรับเธอมากเหมือนกันนะครับตัดไปด้านพายุและหลงเฟยหลังจากที่ตื่นขึ้นมากับพบว่าตอนนี้จาคาได้หนีไปแล้ว และในครั้งนี้ทั้งคู่นั้นก็โดนหักหลังอีกด้วย แถมด้านจาคานั้นยังได้แจ้งตำรวจมาจับพวกเขาทั้งสองคน และในตอนที่พายุและหลงเฟยถูกจับมานั้น ด้านจาคาเนี่ยก็ยืนมองดูทั้งคู่อยู่นะครับ จากนั้นเขาก็โทรไปหาใครบางคนและบอกว่านี่คือข้อความจากคอลิน และจาคาก็ได้บอกว่าทั้งสองคนนั้นยังไม่ตาย และพวกนั้นก็ถูกจับมาที่สถานีตำรวจตัดไปด้านพายุตอนนี้เขาก็ขอโทษที่พาหลงเฟยมาอยู่แบบนี้ ก่อนที่พายุเนี่ยจะถามไปว่าตำรวจนั้นจะส่งหลงเฟยกับจี้หรือไม่ ซึ่งในตอนนั้นหลงเฟยในกล่าวว่ามีแก๊งแก๊งหนึ่งนั้นได้เอาทุกอย่างของครอบครัวเขาไปหมดตัดไปด้านเซียนตอนนี้เธอก็ได้เข้ามาให้สัมภาษณ์ ส่วนทางด้านพวกคอลินนั้นก็ยังได้รู้อีกว่าพายุและหลงเฟยนั้นยังไม่ตาย ซึ่งชายคนที่มานั้นก็คือคนเดียวกันกับที่ซูเฟิงโทรหานะครับ และนั่นก็ทำให้คอลินคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลย และการสัมภาษณ์ของเซียนนั้นก็ทำให้ซูเฟิงโกรธเป็นอย่างมาก พอเธอคิดว่าเซียนนั้นจะมาขัดขาเธอ และในตอนนี้พวกคอลินก็เตรียมตัวจะจัดการกับเซียนแล้ว และเมื่อเซียนสัมภาษณ์เสร็จเธอก็ลงมาเพื่อจะขึ้นรถ แต่ก็โดนพวกคอลินกราดยิงมาใส่นะครับ ซึ่งด้านสาวที่เซียนจ้างมาเนี่ยก็รีบมาปกป้องเธอนะครับ และจัดการกับพวกนั้น แต่ก็ปะทะได้ไม่นานก่อนที่เธอนั้นจะพลาดถูกยิง ซึ่งในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็พยายามยิงกลับไปนะครับ จนทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยชุลมุนเป็นอย่างมาก ด้านเซียนได้เห็นแบบนั้นเธอก็ไม่มีทางเลือกก่อนจะรีบวิ่งหนีไป ซึ่งเซียนเนี่ยก็วิ่งเข้ามาที่ตลาดนะครับ และเธอก็ได้ขึ้นรถตุกๆ ก่อนที่เขานั้นจะได้ไปส่งเธอที่สถานีตำรวจ แต่ไปด้านลูกน้องคอลินในตอนนี้ก็รีบมารับเดวโลและคอลิน ก่อนที่พวกคนนั้นจะรีบไปที่สถานีตำรวจทันที เพราะคิดว่าตอนนี้ตำรวจน่าจะยังไม่รู้เรื่องอะไร และเมื่อเซียนมาถึงสถานีตำรวจเธอก็พยายามบอกตำรวจไปนะครับ แต่ทว่าตำรวจเนี่ยก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ส่วนทางด้านพายุและหลงเฟยนั้นก็โดนจับมาสอบปากคำที่นี่ ซึ่งด้านตำรวจที่รู้ว่าเธอเป็นคนจีน ตำรวจก็ได้พาหลงเฟยมาแปลให้ แต่พวกคนนั้นก็แปลได้แค่ว่ามีคนตามฆ่าเธอ แต่ทว่าในตอนนั้นพวกคอลินเนี่ยก็ได้บุกเข้ามากราดยิงในสถานีตำรวจนะครับ จนทำให้ตำรวจนั้นโดนยิงเละไปหมด และตอนนั้นเองหลงเฟยก็ได้พาเซียนหนีไป ส่วนทางด้านพายุที่อยู่ในห้องกับตำรวจเขาก็ได้ขอร้องตำรวจไป จนทำให้เขานั้นสามารถออกมาจากที่นั่นได้นะครับ และรีบบอกให้หลงเฟยพาเซียนหนีไป จากนั้นพายุเขาก็ได้ไปจัดการกับพวกคอลินที่มาเจอกันพอดี และระหว่างที่ทั้งคู่สู้กันอยู่นั้น จาขาที่แค้นพวกคอลินก็ได้เดินเข้ามา และใช้ความแค้นที่มีในการจัดการกับลูกน้องคอลินทิ้งไป จากนั้นเขาก็ได้เข้ามาบอกให้พายุหนีไปด้วย ซึ่งด้านพายุเนี่ยก็ยอมหนีไปนะครับตัดไปด้านหลงเฟยตอนนี้ที่กำลังดึงล็อกให้ประตูเปิดอยู่นั้น ตอนนั้นมันก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น ด้านพายุที่เห็นแบบนั้นเขาก็มาล่อให้โจอี้นั้นยิงไปทางเขา ก่อนที่หลงเฟยจะได้เข้ามาสู้กับโจอี้ ส่วนทางด้านพายุนั้นเขาก็ได้พาเซียนหนีไปนะครับและระหว่างการต่อสู้หลงเฟยที่ตัวเล็กกว่าโจอี้มากๆเนี่ยเขาก็สามารถจัดการกับโจอี้ได้นะครับ ก่อนที่ตัวเขานั้นจะหนีตามทั้งคู่ไป หลังจากที่มาเจอกันแล้วพายุเซียและหลงเฟยก็ได้พากันหนีต่อไปนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เดโวโลคอลินและสไตเนอร์เนี่ยตามไม่ทัน ส่วนทางการจีนตอนนี้ก็ได้ทราบข่าวว่าเซียนหายตัวไป หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มีคนกราดยิงที่โรงแรม และในตอนนี้ก็ได้มีสายเข้ามาที่มือถือของคอลิน ซึ่งคนที่โทรเข้ามาเนี่ยก็คือซูเฟิงนะครับ ซึ่งเธอนั้นก็โทรมาบอกว่าคอลินนั้นทำภารกิจไม่สำเร็จ และตัวของเธอนั้นน่าจะต้องจ้างคนอื่นมาแทนเขาแล้ว แต่ว่าด้านคอลินเนี่ยมันก็บอกกลับมานะครับว่ามันจะควบคุมให้ได้และจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย และในตอนนั้นก็ได้มีตำรวจมาจับตัวคอลิน แต่ว่าด้านจาคาเนี่ยก็ได้เข้ามาจัดการตำรวจนะครับ ก่อนที่คอลินจะได้ใช้ปืนจ่อจาคาเอาไว้ และค่อยๆให้จาคาหันหน้ามา ซึ่งจาคาเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าเขานั้นอาจจะร่วมมือกับคอลิน พร้อมกับบอกไปว่าคนนั้นจับตัวสองคนนั้นมาแล้ว และพวกมันก็เป็นทหารรับจ้างเหมือนกัน และตัวเขานั้นก็พอรู้เส้นทางของเมืองนี้อยู่บ้าง และรู้จักวิธีการทำงานของสองคนนั้นด้วย ด้านคอลินที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงจะร่วมมือกับจาคะนะครับ และในตอนนี้ทั้งสามคนก็ได้นั่งเรือจะไปสถานทูตจีน ซึ่งในตอนนั้นด้านเซียนเนี่ยเธอก็ถามนะครับว่าทำไมทั้งคู่นั้นถูกจับ ซึ่งหลงเฟยเนี่ยก็ได้บอกไปว่าที่โดนจับนั้นก็เพราะว่าทั้งคู่นั้นไปชกมวยใต้ดิน และก็ได้มีการพนันอื่นมาเกี่ยวข้อง ซึ่งด้านเซียนที่รู้จักพายุเธอก็ได้ขอบคุณไป ซึ่งหลงเฟยเนี่ยก็บอกเซียนไปนะครับว่าตำรวจนั้นพึ่งพาไม่ได้ ซึ่งมันก็ทำให้เซียนเนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับนอกจากจะพึ่งพาพวกเขา และตู้ของพายุก็เป็นคนในพื้นที่ เลยทำให้เขานั้นพอจะพาเซียนไปยังสถานทูตได้ และในตอนนี้หลงเฟยเนี่ยก็ได้ให้เซียนขับรถนะครับซึ่งเธอนั้นก็ดูไม่โอเคเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายเธอก็ยอมทำส่วนทางด้านผู้ทีมคอลินตอนนี้พวกมันก็รู้นะครับว่ายังไงเซียนก็ต้องไปสถานทูตอยู่ดี พวกมันจึงรีบตามไปที่นั่นตัดกลับมาด้านเซียนตอนนี้เธอก็ได้ขับรถหนีออกมาเรื่อยๆ แต่ทว่าในตอนนั้นพวกคอรินเนี่ยก็ตามมาเจอนะครับด้านเซียนได้เห็นแบบนั้นเธอก็รีบโทรไปหาบริการของเธอผมบอกไปว่าตัวเธอนั้นใกล้ถึงสถานทูตแล้ว แต่ตัวของเธอนั้นก็เข้าไปด้านในไม่ได้ ส่วนทางด้านคอรินที่ดักรออยู่เนี่ยมันก็ขู่นะครับว่ามันจะวางระเบิดสถานทูต ด้านสถานทูตที่รู้แบบนั้นก็รีบปิดทำการทันที และเมื่อพวกคอรินเห็นเซียนแล้ว พวกมันก็รีบวิ่งตามมา และจัดการยิงไปใส่กระจกรถด้านเซียน ด้านเซียนที่โดนพวกนั้นกระหน่ำยิงมาใส่เธอก็รีบขับรถหนีไป แต่ในระหว่างนั้นคอรินก็ได้เข้ามาทุบกระจกรถจนแตก จนทำให้รถของเธอนั้นพุ่งไปชนต้นไม้ แต่ทั้งสามคนเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรมากนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะวิ่งหนีกันต่อไป และมันก็ทำให้คอรินคาดกับทั้งสามคนนั้น แต่ในระหว่างที่หนีอยู่นั้นจาคาก็ได้เข้ามาและบอกว่าเขาใช้ทั้งสามคนเป็นเหยื่อ และอดทนหน่อยนะเพราะคู่ต่อสู้ของเขานั้นคือคอรินไม่ใช่พายุและหลงเฟย ก่อนที่จาคาจะได้ให้พวกเขาหนีต่อไปซึ่งในตอนนี้ทั้งสามคนเนี่ยก็ได้วิ่งหนีเข้ามาในซอยเล็กๆ และแอบเข้าหลังร้านของลุงคนหนึ่ง ซึ่งทางด้านสไตเนอร์ที่เห็นลุงกำลังปิดร้าน มันก็ได้บอกว่ามาจากกรมสาธารณสุขและเจ้าของคนร้าน และในตอนนั้นจังหวะนรกเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อพายุไม่ได้ปิดเสียงโทรศัพท์ แต่พวกเขานั้นก็สามารถรอดมาได้เพราะสไตเนอร์เนี่ยไม่เห็นพวกเขา ส่วนทางด้านทางการจีนตอนนี้ พวกเขาก็สามารถติดต่อตำรวจของมหาจายาได้แล้ว ซึ่งพวกตำรวจเนี่ยก็มารับรองความปลอดภัยของเซียนนะครับตัดไปด้านพายุเซียนและหลงเฟย ตอนนี้ทั้งสามคนก็ได้ลงมาที่ปล่องดูดควันของร้านลุง และพวกคนนั้นก็ต้องพักอยู่ที่นี่เพราะไม่สามารถออกไปไหนได้ ซึ่งด้านเซียนเนี่ยถือก็ถามมานะครับว่าทั้งคู่นั้นไปเจอคนพวกนี้ได้ยังไง ซึ่งพายุและหลงเฟยเนี่ยเขาก็บอกไปนะครับว่าเขาได้รับแจ้งให้ไปช่วย แต่ทว่ามันก็เป็นการหลอกลวง ก่อนที่เซียนนั้นจะถามถึงจาคาไปด้วย ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกไปนะครับว่าจาคานั้นอยู่พวกเดียวกัน แต่ว่าในตอนนี้จาคาคือไส้ศึก ก่อนที่หลงเฟยนั้นจะได้เอาเบียร์มาเปิดดื่มกัน ส่วนทางด้านพายุตอนนี้เขาก็กำลังทำอาหารนะครับ โดยอาหารที่พายุทำในวันนี้เนี่ยก็คือต้มยำกุ้งกับผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ ซึ่งในตอนนั้นหลงเฟยเนี่ยก็ถามถึงธุรกิจที่เซียนทำ ซึ่งด้านเซียนเนี่ยเธอก็บอกนะครับว่าเธอนั้นสานธุรกิจต่อจากพ่อของเธอ พร้อมกับให้หลงเฟยนั้นเล่าเรื่องของตัวเองให้เธอฟังบ้าง ซึ่งหลงเฟยเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาถูกพ่อพามาที่นี่ และตัวเขานั้นก็อยากหาเงินเพื่อกลับจีน แต่ว่าในตอนนี้ตัวเขาเองนั้นก็ยังไม่สามารถกลับไปได้ ด้านเซียนที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็บอกไปนะครับว่าบางทีเธออาจจะช่วยได้ ก่อนที่พายุจะได้เอาอาหารมาเสิร์ฟให้ ซึ่งมันก็ทำให้ตอนนี้ทั้งสามคนเนี่ยสนิทกันมากขึ้นแล้วนะครับก่อนที่หนังจะตัดไปด้านคอลิน ซึ่งในตอนนี้มันเนี่ยก็ต้องการจัดการทั้งสามคนให้ได้ ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องวุ่นวายไปมากกว่านี้ ส่วนทางด้านจาขานั้นเขาก็นึกถึงภรรยาเขาที่เสียไปเพราะพวกคอลิน ซึ่งจาคานั้นเขาก็สาบานกับตัวเองว่าเขาจะจัดการพวกมันให้ได้ และจาคานั้นก็มีเพียงกำไลข้อมือที่เป็นสิ่งสุดท้ายของภรรยาเขา ตัดไปด้านเซียนตอนนี้เธอก็ได้บอกว่าไปสถานทูตไม่ได้แน่นอนเพราะพวกนั้นต้องทำทุกทางเพื่อให้เราทั้งสามคนตายหรือไม่ก็ทำให้พวกเราไม่สามารถไปสถานทูตได้ซึ่งด้านเซียนเนี่ยเธอก็เสนอว่าให้เอาตัวเธอนั้นเป็นเหยื่อล่อด้านพายุที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่ามันเสี่ยงเกินไปแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้นะครับและระหว่างที่ลูกน้องคอลินกำลังพักผ่อนและดื่มกันอยู่นั้นตอนนั้นมันก็ได้มีสายโทรเข้ามาซึ่งคนที่โทรเข้ามาเนี่ยก็คือพายุนะครับก่อนที่เขานั้นจะได้เสนอข้อแลกเปลี่ยนเรื่องเซียนไปว่าถ้าเกิดอยากได้ตัวเซียนให้เอาเงินไปให้เขาที่สโมสรเก่าหนึ่งแสนดอลลาร์และให้อิสรภาพกับเขาซึ่งด้านคอลินเนี่ยก็ตกลงนะครับแต่ทว่าด้านเดเวโลเนี่ยก็บอกนะครับว่ารู้ใช่ไหมว่ามันเป็นการจัดฉากซึ่งด้านคอลินเองเนี่ยก็รู้นะครับและบอกว่าเขานั้นก็ไม่ได้ไว้ใจพวกนั้นเหมือนกันและตัวเขาเองก็เชื่อว่าพวกมันจะมาที่นั่นก่อนที่คอลินจะได้สั่งให้เดเวโลหามือปืนมาให้เยอะที่สุดเนื่องจากว่าคอลินเนี่ยมีแผนการอยู่ว่าเขาต้องการจัดการทั้งสามคนนั้นทิ้งเช้าวันต่อมาทั้งสามคนก็ได้มาขึ้นเรือเพื่อไปหาใครบางคนซึ่งชายคนที่จะไปหานั้นมันก็คือคนที่จ้างพายุไปช่วยคอลินนะครับและเมื่อเข้ามาด้านในพายุก็ได้บอกความต้องการของเขาไปซึ่งสิ่งที่พายุต้องการนั้นมันก็คืออาวุธนะครับและชายคนนั้นก็ได้ให้อาวุธกับเขามาก่อนที่ชายคนนั้นจะได้เข้ามาคุยกับเซียนเรื่องที่เธอบริจาคเงินและยังได้ให้ปืนกับเธออีกด้วยซึ่งมันก็ทำให้ตอนนี้ทั้งสามคนเนี่ยพร้อมจะรับมือกับพวกคอลินแล้วนะครับตัดไปด้านลูกน้องคอลินและมือปืนที่จ้างมาก็ได้มาประจำที่และเตรียมพร้อมซึ่งในตอนนั้นเดโบโลเนี่ยก็ถามจาคานะครับว่าจาคาเนี่ยเป็นคนที่ไหนกันซึ่งด้านจาคาเนี่ยก็ได้บอกพวกมันไปนะครับว่าเขานั้นเป็นคนอินโดนีเซียก่อนที่เดโบโลจะได้พูดถึงหมู่บ้านที่เขานั้นได้ไปจัดการยิงกาจนตายทั้งหมดให้จาคาฟังด้านจาคาที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้บอกว่าอย่ามายุ่งกับเขาแต่ทว่าในตอนนั้นเดวโลเนี่ยก็เหมือนจะรู้นะครับว่าจาขาเนี่ยน่าจะรู้จักหมู่บ้านที่นั่นก่อนที่คอลินจะเดินเข้ามาพอดีจาขาจึงได้ใช้โอกาสนั้นเดินหนีไปและในตอนนี้ได้มือปืนเนี่ยก็เตรียมพร้อมมากนะครับก่อนที่พายุจะได้เข้าไปอีกด้านส่วนทางด้านหลงเฟยนั้นเขาก็ได้พาตัวเซียนไปหาพวกคอลินและกำลังจะทำการแลกเปลี่ยนกันแต่ไม่นานพายุก็เริ่มจัดการพวกมือปืนที่คอลินนั้นจ้างมาไปทีละคนสองคนจนทำให้เกิดการปะทะกันขึ้นด้านเซียนที่เห็นแบบนั้นเธอก็รีบไปหลบนะครับส่วนทางด้านเดวโลนั้นก็ได้ขึ้นมาหาจาขาซึ่งในตอนนั้นจาขาเนี่ยก็ได้บอกไปนะครับว่าพวกแกนั้นคือคนที่ฆ่าคนในหมู่บ้านเขารวมไปถึงภรรยาเขาด้วยก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้เข้าไปสู้กันด้วยมือเปล่านะครับและระหว่างที่สู้กันนั้นเราก็จะเห็นว่าเดวโลเนี่ยตัวใหญ่กว่าจาขามากนะครับตัดไปด้านพายุตอนนี้เขาก็ได้ยิงถล่มไปใส่พวกของคอลินไม่ยั้งส่วนทางด้านหลงเฟยเองเขาก็ได้พยายามต่อสู้กับพวกมันตัดกลับไปด้านจาขาที่มีความโกรธมากเขาก็ใส่เดวโลไม่ยั้งและในตอนนี้สไตเนอร์เนี่ยก็ได้เข้ามาสู้กับหลงเฟยส่วนทางด้านพายุและคอลินนั้นก็ได้ปะทะกันเป็นระยะระยะและด้วยฝีมือที่เก่งกว่าของหลงเฟยเขาก็สามารถชนะสไตเนอร์ได้แบบง่ายๆนะครับส่วนทางด้านจาขาที่สู้กับเดวโลอยู่นั้นตอนนั้นก็ได้มีหลงเฟยเข้ามาช่วยจนสุดท้ายแล้วเดวโลเนี่ยก็โดนเหล็กแทงตายนะครับและทางการจีนตอนนี้ก็ได้รับแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นที่สโมสรแล้วและในตอนนี้ก็เหลือเพียงคอลินเท่านั้นที่ยังไม่โดนจัดการแต่ในระหว่างที่มันกำลังสู้กับพายุอยู่นั้นก็ดูเหมือนว่าพายุเนี่ยจะโดนยิงเข้าที่แขนนะครับแต่ทว่าตัวคนนั้นก็ยังสามารถมาต่อสู้ได้ ก่อนที่จาขาจะได้เข้ามาช่วย ซึ่งมันก็ทำให้ตอนนี้ทั้งจาขาและพายุเนี่ยได้เข้ามาช่วยกันล้มคอลิน แต่ด้วยความที่คอลินเก่งมาก มันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยแทบสู้ไม่ไหวนะครับ ก่อนที่มันจะจัดการกับจาขาจะล่วงลงมาด้านล่าง จากนั้นคอลินก็รีบลงมาหาเซียนที่อยู่ด้านล่าง ด้านเซียนได้เห็นแบบนั้นเธอก็พยายามจะหยิบปืนนะครับ แต่ก็ถูกคอลินห้ามไว้ และเมื่อเข้ามาใกล้เรื่อยๆก็ได้มีคนกระโดดพุ่งเข้ามา ซึ่งคนที่พุ่งเข้ามาช่วยนั้นก็คือหลงเฟยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ด้านคอลินเนี่ยโมโหเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถฆ่าเซียนได้ ด้านพายุที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้ตามลงมาและเข้าไปสู้ต่อทันที แต่ทว่าด้านคอลินเนี่ยก็ตัวใหญ่กว่านะครับ ซึ่งมันก็ทำให้พายุเองได้รับบาดเจ็บเช่นกัน แต่ด้านพายุเองก็ยังมีแรงเข้าไปใส่คอลินไม่ยั้ง และในจังหวะที่คอลินใช้มีดเพื่อจะเข้ามาต่อสู้กับพายุนั้น พายุก็ได้ใช้มีดแทงเข้าไปกลางอกของคอลินจนทำให้มันตายลงไป ซึ่งมันก็ทำให้ตอนนี้พวกคนนั้นสามารถจัดการกับคนพวกนี้ได้หมดแล้วนะครับ และในระหว่างที่สไตเนอร์กำลังลุกขึ้นมานั้น เซียนก็ได้กระหน่ำยิงเข้าไปใส่มันจนตาย ก่อนที่ตำรวจและบอดี้การ์ดของเซียนจะได้มาถึงจุดเกิดเหตุกันนะครับ และเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้ด้านซูเฟิงเนี่ยโดนตำรวจจับไป ซึ่งซูเฟิงนั้นก็ยอมโดนจับแต่โดยดีนะครับ ก่อนที่จาขาจะได้เข้ามาบอกว่าเขามีแผนอยู่แล้ว ด้านพายุที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่าแผนดีมาก แต่ทว่ามันก็เกือบตายกันหมดเหมือนกัน ซึ่งในตอนนั้นหลงเฟยเนี่ยเขาก็ได้บอกไปนะครับว่าเขาน่าจาขาลองมาโดนยิงบ้างนะ ก่อนที่เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะจบลงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วพวกเขาก็สามารถจัดการได้เรียบร้อย และยังสามารถช่วยเซียนไว้ได้อีกด้วย ส่วนทางด้านจาขานั้นเขาก็ได้แก้แค้นให้กับภรรยาเขารวมถึงคนในหมู่บ้านเขาด้วย และในตอนจบนี้ทั้งสามคนเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ โดยในหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหก คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสำหรับใครที่ชอบการสปอยของพวกเรา ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา Pug Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ